ครับ สวัสดีครับ ผมบุบจือผมไอซียูตอนนี้เรามาอยู่ในเกมโยกังกัน มาทำอะไรเหรอ มีดาบอยู่หนึ่งอันครับ บวก5ดาบตัวนี้ก็ดาบใช้อยู่นะครับ มีไฟอยู่8ก้อน โอเค เข้าใจนะ ว่าผมจะมาทำอะไร โอเค ไม่ต้องบอกเลย แน่นอนครับ
โอเค ก้อนสุดท้ายผมก็บวกไฟติดเลยนะ บวกไฟ8เลย ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะ โอเคป่ะ เอาไม่เชื่อ ดูว่าผมอัด เมื่อกี้ก็ยังแค่ยัน10เปอร์นะ โอเคป่ะ บวกไฟ8ไปแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะ